กลุ่มเพื่อนกัน 16 จัดงานพาเพื่อนเที่ยว ศีขรภูมิ -อยุธยา-หัวหิน-สวนผึ้ง 4 วัน 3 คืน เพื่อพบปะสังสรรค์และย้อนรำลึกถึงวันวาน ที่เคยเรียนอยู่ในสถาบันเดียวกัน เพื่อสร้างความรักความผูกพันในหมู่คณะ กลุ่มเพื่อนกัน 16 นำทีมโดยนายมนัสเทพ กะทิศาสตร์ ประธานกลุ่มได้จัดงานพาเพื่อนเที่ยว ศีขรภูมิ -อยุธยา-หัวหิน-สวนผึ้ง 4 วัน 3 คืน เพื่อพบปะสังสรรค์และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนระดับมัธยมที่เคยเรียนอยู่ในสถาบันเดียวกัน ที่มีความผูกพันมากกว่าในระดับมหาวิทยาลัย เพราะในวัยนั้นพวกเราทุกคนมีความจริงใจต่อกัน ไม่มีปัจจัยอื่นในความเป็นเพื่อน เราเป็นเพื่อนกันก็เพราะเราเรียนด้วยกัน เข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ได้สนใจว่าเพื่อนเราจะยากจนหรือร่ำรวย เพราะแม่เป็นคนใหญ่คนโตหรือไม่ เรียนเก่งหรือเรียนไม่เก่ง ทั้งหมดนี้เราไม่ได้ให้ความสนใจ เราเป็นเพื่อนกันได้ เพราะเรียนโรงเรียนเดียวกัน เรียนห้องเดียวกัน และไปเที่ยวไปเล่นด้วยกัน สนุกสนานด้วยกัน ในการจัดงานพาเพื่อนเที่ยวในวันนี้ เพื่อให้เพื่อนๆได้มาเจอกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน บางคนก็ไม่เคยได้เจอกันเลย ตั้งแต่เรียนจบจากสถาบันแห่งนี้ หลังจากเรียนจบทุกคนต่างแยกย้ายกันออกไป เพื่อทำหน้าที่ของตัวเอง จบจนระยะเวลา 50 ปี บางคนรับราชการ เป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นครู เป็นหมอ เป็นเกษตรกร เป็นแม่บ้าน และไปประกอบอาชีพส่วนตัว แต่คำว่าเพื่อนเราไม่มีคำว่าแบ่งชนชั้น ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ เราไม่มีหัวโขน เราคือเพื่อนที่รักกัน เราพากันไปเที่ยว ตามสถานที่ต่างๆ เราจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสนุกสนาน หลังจากนั้นเราได้รับประทานอาหารร่วมกัน ถ่ายรูปร่วมกัน ร้องคาราโอเกะ พูดคุยกัน นอกจากนี้เรายังได้จัดงานวันเกิดให้กับเพื่อนๆที่เกิดในเดือนธันวาคม จัดกิจกรรมบนเวทีสร้างความสนุกสนานเป็นอย่างมาก
แล้วก็พยายามที่จะรวม รุ่นที่เรียนด้วยกัน แล้วก็น้องๆ ที่ คนละรุ่นนะโดยเฉพาะโรงเรียนราชทุกวันนี้มันก็ไม่มีแล้ว เราก็คิดถึงนะครับคิดถึง บรรพบุรุษที่เคย พร่ำสอนเรามา ก็พยายามที่จะเอาหลักการวิธีการที่เราได้ใช้ นะครับ ตอนที่ทำงานราชการก็มาใช้ในส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือทำยังไงให้เพื่อนที่มีอายุมากแล้วมีความสุข อายุก็จะยืน นะครับ แข็งแรงด้วยนะครับ
นายสุชัย โสรเนตร ภาพข่าว